อิติ อิ ติ อิติโส ทะโร นะโม พุทธายะ ยะถา พุทธโม นะ
ยังหมุนรอบตัวเองฉับชิง ชิง รู้ว่าละปรับเลยจ้าปรับหัวปรับมือเลยจ้าเยี่ยม เอียงซ้ายแล้วนะถอยซ้ายจ้าอัญเชิญท่าแรก ก้าวขวาเอียงขวาเจ๋งค่ะไปก้าวซ้ายเอียงซ้าย แล้วสะดุ้ง เอาสะดุ้งมาเปลี่ยนฝั่งเอา ประดิษฐ์ศีรษะตรงก้าวเท้ามา พับพร้อมกันทั้งหมด เจ๋งน้าวัดนะถอน ขวาแล้วเอียงซ้ายก้าวซ้ายหมุน ชิง ฉับ ชิงแล้วปรับหัวจ้าปรับหัวตามขวาจ้า เอียงถอยนะเอียงถอยขวานะ ไป แล้วก้าวซ้ายเอียงซ้าย เยี่ยมแล้วก็สวยแล้วครับเยี่ยมเลย พอบางกงก้าวไหน ซ้ายเอียงซ้ายไป สะดุ้ง เปลี่ยนเอียงขวาท่าเดิมมาหานาทีเอียงค้างไว้นะถอยหลังเอียงค้างไว้ เปลี่ยนมือเปลี่ยนเอียง เยี่ยมนะสติดีนะสติดีนะไปถอยแต่สังก้าวขวาเอียงขวาเอ้า ถอยมาซ้ายเอียงซ้ายเอ้า ชิงสอดสร้อย พับดี วงกลม จันทร์ทรงกรด กระทบ ยืดวิ่งใช้ยืดยุบนะยุบ ฟังจังหวะหนู ถอยเท้า ยุบ เยี่ยม ไม่รีบช้าๆ slow slow ถ้าไปไวเราไปถึงเร็วมันต้องยืนรอไม่สวย ไปของถอนขวาเอียงขวาหนึ่งก้าวซ้ายเอียงซ้ายปรับสิงได้บัวบานส่งหลังเดิน ตามหน้าเพื่อนตามหลังเพื่อนโทษ สอง ส่งหลังให้สวยทีเยี่ยมย่อ ยืดไป เอางี้เลยไปเลยเข้าที่ ค่อยๆก้าวคำว่าท้ายหลายๆไปนะลำไหลไปเพลงช้า เลื่อนท้ายไป ตามกันนะ สาธุ ชนทั่วถี่วางหลังนับหนึ่งหนึ่งไปขวาสองสามสี่ เอียงไปทางไหนซ้ายจ้า ดี เยี่ยม เยี่ยม โอเคขาผิดไม่เป็นไรหัวมือถูกพอ ฉับ ชิง ฉับถอยย้อนเอียงขวาไว้เลยเพราะขาขวาอยู่แล้ว ไหลมาก่อนล่อชิง ฉับเนิ่นนานสะดุ้งมาย้อน สุภสมัยก้าวขวาอีกขาขวาอยู่ ใช่ ฮึบสโล ชิงขวาหนึ่งสี่ครั้งจบเนื้อสุดท้าย พื้นแถวตรง ถอนขวาเอียงขวาครับ ก้าวซ้ายเอียงซ้ายพร้อมเอียงซ้ายโค้งก่อนชิง เอียงขวาจบ เปลี่ยนเอียงจีบอก เปลี่ยนเอียง ฮึบ โอเครอบแรกนะต่อไปขอต่อเลยจะจบเพลงอีกเพลงอีกเที่ยวนึงอีกเที่ยวนึง เอียงเป็นเอียงเอียงเป็นเอียงเปลี่ยน เอาละเอียงขวาเตรียมย่ำขวาหมุนรอบตัวเอง ฮึบ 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 ไปไหนต่อเปลี่ยนมือเปลี่ยนเอียง มาเอียงข้างซ้ายนะถอยซ้ายช้าๆสโลว์ ก้าวขวาเอียงขวาเชิญขอ พระพุทธก้าวซ้ายเอียงซ้ายไป รอ เจ๋ง ตัวตรงประดิษฐ์ ประฐาน ขาขวายืนหน้าถอนขวาเอียงขวา ก้าวซ้ายเอียงซ้าย เจ๋งย่ำชิง ฉับค่อยๆปรับหัวปรับมือ เจ๋ง เจ๋ง เอียงขวาไปแล้วนะถอยขวาปล่อยมือ แล้วก้าวซ้ายเอียงซ้าย เจ๋งจาก ก้าวซ้ายเอียงซ้าย สะดุ้ง เอียงค้างไว้ปรับมือเลยถอยหลังนิดนึงปุ๊บแล้วเปลี่ยนเอียงซ้ายจบ ขวาเอียงขวายืดตัวฟังฟังถูกต้อง ซ้ายเอียงตัวฟัง สอดสร้อยชิงช้าๆฉับ ชิงจีบตัวจีบอกเข้าวง กระทบ ค่อยๆนะสโลว์เข้าสโลว์ ยกเจ๋งโอ้ยสวยมากจังหวะพร้อมกันเลย เยี่ยม อย่างที่ ต่อไปยืนคล้องสายสิญจน์ รอไปถอนคล้อง สิญจน์ก้าวซ้าย เดินชิงอ๊บ เยี่ยมชิง ดี100%ไม่มีใครผิดเลยย่อ ยืดไป เชื่อใจกันอ้าวดีดีกลับที่ กลับแถวกลับแถว ถวยเทพปรับขวาเลยนะเอียงขวาเลยนะเจ๋งแป๊บเดียวเอง ค่อยๆสโลว์ เอาละรอบแล้ว ก้าวสาธุขวามา มาโบกถอยนิดหนึ่งไปขวาสองขวา เยี่ยม ทุกคน100%นะไม่มีใครเอียงผิดเลยนะเอียงไหน เอียงไหน ได้ ไปไหนต่อร้อยแก้ว ศักดิ์สิทธิ์สำริด สะดุ้งปรับมือ ถอยหลังสักนิดนึงเพื่อจะไปทางขวาเอียงขวาขาขวาอยู่แล้วก้าวไป รอสะดุ้งชิง ฉับเนิ่นนาน อีกทีขวาอีกที ก่อนหลวงพ่อก้าวซ้ายมา ย่ำสี่จังหวะสับคืนแถวตรงชิงขวา ชิง เยี่ยมสอง สามเหลือท่อนสุดท้ายจบ ถอนขวา ก้าวซ้ายเอียงซ้าย เยี่ยมปรับค่อยๆเอียงเอียงไหนขวา เปลี่ยนเอียงซ้ายก่อนจีบอกแล้วจบที่เอียงขวาจบเอียงขวาจบ สโลว์ พร้อมกันบน ลง ตรงนี้ไม่ให้ขยับไม่ให้หันไม่ให้อะไรมองตรง แล้วดูข้างหน้าอย่างเดียว ข้างหน้า ถอยหลังเข้าจุดเอียง ดูข้างหน้านะ พอเข้าจุดเสร็จ ค่อยๆสโลว์เปลี่ยนทีเดียว นะเพลงเขาทำเอื้อไว้ให้เรานะเขายืดเพลงไว้ให้เรา อันนี้ถ่ายรูปสวย เสร็จปุ๊บตามกันเข้าไปเราไปยืนตรงก่อน เตรียม ก้าวสาธุครั้งเดียวครั้งสุดท้าย slow เลยทุกอย่างทำ slow แตะหว่างคิ้ว ค่อยๆลงอย่าง slow motion แล้วคืนตัวตรง ทิ้งท้ายเพลงไปก่อนให้หมดรูป เอาละพอขึ้นใหม่ก้ม แล้วค้าง3 วิแล้วเงยพร้อมกัน ก้มพร้อมกันแตะที่หว่างคิ้วนับให้1 2 3 slow เลย แล้วค่อย วาง แล้วตัวนี้ก็สงบนิ่งแป๊บหนึ่งรอพิธีกรเขาพูดเขาจะพูดอะไรก็รอเขา สาธุครับปรบมือให้ตัวเอง พัก10 นาที